ให้แนะนำตัวคร่าวๆค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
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 ครับผมธนธร ทัพวิไลครับบอลครับผู้กำกับครับ
ครับผมโอมกฤตจากค่าย Rookie Thailand ครับรับบทเป็นไนท์ครับผม
ครับตู้เซฟจากค่าย Rookie Thailand เหมือนกันครับรับบทเป็นดีมครับ
จีน่าค่ะรับบทเป็นน้ำหวานนะคะ
แล้วให้ ผู้กำกับละกันว่ามูดงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้เกินคาดนะครับว่าเกินคาดเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะ
อ่า
ขนาดนี้แล้วก็มาให้กำลังใจน้องๆกันนะครับ
ครับผม
ก็เกินคาด
ผู้กำกับตื่นเต้น
ผู้กำกับเกิด
ผมปกติไม่ค่อยพูดออกอะไรอย่างเงี้ย
ผู้กำกับเขาพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
แล้วถามว่าเป็นยังไงบ้างกับการที่ได้หยิบเรื่องเอา Night Dream มาทำความยากง่ายเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ความยากง่ายของหนังเป็น Love Reunion นะครับเป็นการกลับมาเจอกันใหม่กันอีกครั้งเนี่ย
อืม
มันจะยากตรงที่ เราต้อง ปรับเปลี่ยนลุคของนักแสดงในปัจจุบัน กับอดีตเนี่ยต้องให้มันแตกต่างกันความยากมันอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็คิวการถ่ายทำอะไรเงี้ย ความยากจะอยู่ตรงนั้น
แล้วได้ยินข่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคู่ที่มาเล่นด้วยกันที่มีความยากง่ายอ่ะ
อ่าคำถามครับ
ได้ยินข่าวมาว่าเรื่องเนี้ยตู้เซฟกับตัวโอมเองมาเล่นด้วยกันเป็นเรื่องแรกมีความยากง่ายยังไงบ้างเอาความ
ครับผม
ได้ยินมาจากไหนครับเนี่ย ใช่แต่ว่าเป็นเรื่องแรกที่พวกเราสองคนได้มาเป็นตัวละครหลักเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงหลักในเรื่องใช่ของเราทั้งคู่ก็
เป็นเรื่องแรกเลย ครับผม
ความคำถามคือความยากง่ายใช่ไหมครับมันยากไหม
ก็คิดว่าถ้าในแง่ของความที่เราจะมาสนิทกันอะ ไม่ยากเลย
โอ้
แต่เป็นเรื่องที่ง่ายมากแล้วมันเกิดขึ้นแบบโดยธรรมชาตินะครับผมแต่ว่า
ใช่ไหม
ถ้าในแง่ของการเล่นละครหรือว่าแบบการแสดงอะไรเงี้ยครับก็ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ต้องทำการบ้านพอสมควรครับผม
ใช่ครับจริงๆเรื่องความยากง่ายเซว่ามันไม่ได้อยู่ที่พวกเราสองคนด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องของการกำกับเวลาแสงฉากอะไรหลายๆอย่างซึ่งถามว่าตัวละครของนักแสดงพวกเราสองคนเนี่ยถามว่ายากไหม
ด้วย
มองว่าเป็นความท้าทายมากกว่าเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่า วันที่มันเกิดขึ้นแล้วอะมันจะมีความยากหรือง่ายเราไม่ได้คิดถึงโฟกัสถึงเรื่องนั้นเลยแต่ว่าพวกเราเตรียมตัวกันหนักมากบอกแบบนี้ดีกว่า
ครับผม
ฝั่งของจีน่า
ใช่
ใช่
ล่ะคะยากง่ายไหมเล่นกับคู่นี้
จีน่าไม่ยากเลยครับจีน่าเขาเก่งมากในเรื่องของการแสดง
เล่นเป็นตัวเอง
อุ้ยเลยเหรอ
<laughs>
จีน่าง่ายสุดเลยค่ะแบบหมายถึงว่าเข้ากันกับ นักแสดงคนอื่นๆอะไรอย่างงี้
แสดงง่ายสุดด้วยเพราะ เก่งมากอยู่แล้ว
เขาบอกว่าหนูแสดงเก่ง
ใช่
ใช่เขาบอกหนูแสดงเก่ง
แต่เป็นแสดงไม่พูดดีกว่าเราเล่นเราเล่น
<chuckles> ค่ะก็เข้ากันได้ดีค่ะ
ฝั่งผู้กำกับบ้างเป็นไงยากไหมร่วมงานกับเด็ก
จริงๆไม่ยากเลย
ๆค่ะ
อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นว่า
มึนหัวหรือ
เหมือนเด็กรุ่นนี้พอ เขามีวินัยในการทำงาน
ค่ะ
เราแทบไม่ต้องเขาแบ่งแยกอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่า พักกองคือเล่นพอเตรียมตัวอ่านบทอะไรเงี้ยเขาทำ
ก็เล่นเหมือนกัน
ก็เล่น
เล่นตลอดเวลา
เอา
เราเล่นครับเราเล่น
แต่ว่าก็น่าก็ต้องบอกว่าทำงานกับน้องๆลูกี้หรือจีน่าเนี่ยไม่ยากเลย
อืม ให้บอกหน่อยว่าความแตกต่างระหว่างตัวเราเองกับตัวละครที่เราเล่นเนี่ยมันแตกต่างหรือคล้ายคลึงกันยังไง
โอ้ เริ่มที่ใครก่อนดี เดี๋ยวเริ่มที่โอมก็ได้ครับสำหรับโอมกับไนท์นะครับผมก็รู้สึกว่าตัวละครของไนท์เนี่ยจะเป็นคนที่นิ่งๆหรือว่าเงียบๆนะครับผมในขณะที่ตัวจริงก็อาจจะไม่ได้นิ่งๆขนาดนั้นนะครับผมเป็นคนแล้วก็ไนท์เนี่ยมันเป็นคนที่ติดพอสมควรนะครับผมซึ่ง
ติด
โอมเหรอ
ติด
โอมก็ไม่ได้ติดขนาดนั้นแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าแบบเป็นคนที่น่าจะเข้าถึงง่ายกว่าไนท์นะครับผมเพราะว่าไนท์เนี่ย รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองเกินไปมากๆจนคนอื่นเกลียดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเกลียดหรือเปล่านะครับผมลองไปดูใน
เกลียด
ดีมบอกเองเลยนะครับว่าเกลียดก็ไปดูกันเองนะครับว่าไนท์มันจะน่าเกลียดขนาดไหนน่าเกลียด
เราเล่น น่าเกลียด
มันจะน่าหมั่นไส้ขนาด
หมายถึง
ทำไมมันเป็น
ไหน
ugly
คำว่าน่าเกลียดอ่ะ
เออ
น่าเกลียดหมายถึงว่าหน้าหมั่นไส้อะไรกันนะครับผมแต่ละอย่างที่ไนท์ทำเนี่ยแบบโอ้โหต้องไปดูครับต้องไปดู
โอ้โห อ่ะน้ำหวานเป็นไงบ้างครับ
น้ำหวานคำถามว่าอะไรนะ
คำถามว่าอะไรนะครับตัวละครเราเหมือนกับตัว
ตัวละครกับตัวเอง
อ๋อ
เองมากน้อยแค่ไหน
ใช่
ส่วนตัวหนูรู้สึกว่าน้ำหวานมีความคล้ายตัวหนูอยู่ค่ะแต่ว่า ตัวจริงอาจจะห้าวกว่าน้ำหวานนิดนึง หรือเปล่า
จริงจริง
ใช่น้ำหวานเขาจะมีความแบบ feel แบบ ห้าวๆแต่ก็ยังมีความเป็นแบบผู้หญิงอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
คล้ายๆคล้าย
ส่วนของเซฟเหรอครับ
ๆรีบ
มันดรีมไงดรีมเราก็มีความสนิทกันแต่ว่าไม่รู้ว่าเราเซฟกับดรีมอ่ะจะเหมือนกันมากน้อยแค่ไหนคือมันมีบาง part ที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนดรีมกับบาง part ที่เหมือนไนท์ แบบว่า
อ๋อ
มันมีหลายๆ part ครับถามว่าถ้าเซฟกับดรีมคล้ายกันไหมเซฟว่าไม่ได้คล้ายกันมากขนาดนั้นแต่ว่ามันมีจุดที่เราสามารถเชื่อมต่อกับตัวละครได้เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ให้เผา กันในกองบ้าง
เฮ้ย
ใครแสบสุดใครจี๊ดสุดหรือใครโดนแกล้งบ่อยสุดผู้กำกับโดนแกล้งบ่อยสุด
<laughs> เผา
เมื่อบอกแกโดนแกบ่อยสุด
แกล้งบ่อยสุดครับผม
ใช่ครับก็โดนแกล้งบ่อยสุด
เป็น
แย่เดินไปว่าบีบนมพ่วงกับเล่น
อุ้ย
เป็นที่รัก
เรา
มี moment ไหนบ้าง
ไง เป็น
เป็นที่รัก
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ที่น่าเอ็นดู
เอาเป็น moment อะไรบ้างอะ
อืม ให้พี่ตู้เซฟก่อนแล้วกันนะ
จีน่าว่าไงบ้างจ๊ะ
เอาให้พี่
moment
จริงๆมันมีบางเรื่องแต่ว่ามันไม่น่าจะเล่าไม่ได้แน่
นี่กลัว
เอ้ย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ๆแต่ว่าตลกอ่ะ
พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้เขาก็ยิ่งอยากรู้สิ
ตื่นเต้น
อยากรู้เลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ที่ น่าจะคือ
เราไป
ที่เรากำลังมีซีน เขาเรียกซีน love scene นะครับเป็น
อ่า
love scene อะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบดราม่าคือดรีมก็กำลังร้องไห้อะไรเงี้ย แล้วก็ทีมงานคนหนึ่งก็ เท้าเหม็น
ก็เราได้ก็เราได้
เราได้
เออ
เราได้เนาะ
ตลกตลก
เขาเหม็น
เราก็เห็นว่าเราก็อดทนนะมันกลิ่นของใครว่าอะไรเงี้ยนักแสดงก็อดทนมากก็ตาแดงกันหมดเลยอะไรเงี้ย
มีการตามหา
เราก็นึกว่าอินอะไรเงี้ยคือมัน
มันเป็นเขาเรียกว่า
ร้องไห้ที่ร้องไห้เพราะอะไร
เรื่องนี้เล่ากี่ทีก็ตลก
สิ่งที่ช่วยให้เราร้องไห้ได้เพราะว่าแสบคอ
ให้ร้องไห้ง่ายขึ้น
มีความแสบคอในส่วนของกลิ่น
แสบตาตาแดงแต่ละคน
มีความขมคอ
ใช่
ใช่อันนั้นที่โจ๊กที่สุดเลย
แล้วสรุปเป็นของใครครับ
แต่ว่า
น่าจะของน้องงาน
โอ้โห
แต่ไม่อยาก
สรุปของโอมปะเนี่ย
เรานึก
ไม่ใช่โอไม่อยู่ด้วยซ้ำไม่อยู่
อ๋อไม่ อ๋อ
แล้วเรานึกเรื่องเผาได้ยัง
วิอมต่ออมต่อ
นะอมต่อใครอมต่อก่อน
โอเคครับผมก็เผาในกองนะครับก็อยากจะเผาจีน่าแล้วกันนะครับผมก็คือจริงๆจีน่ามีหลายสิ่งที่ตลกมากแต่ว่าไม่สามารถ
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
ระบุออกมาได้เป็น specific เพราะว่าเป็นคนที่ ตลกเกินไปนะครับผม
ตลกเกินไปค่ะ
แบบคือด้วยอุปนิสัยของเขาก็เป็นคนที่ตลกอยู่แล้วนะครับผม
เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
เป็น feel สาวโกโก้เปิ่นๆนะครับผมก็ ซึ่งตัวละครน้ำหวานเนี่ยก็สามารถ represent ความโก๊ะเปิ่นออกมาได้แบบอาจจะแค่ 20% ของจีน่าด้วยซ้ำนะครับผมก็ถ้าทุกคนได้รู้จักจีน่าเนี่ยก็จะแบบเอ๊ะตลกเป็นสาวโก๊ะอะไรไปดู
ใช่ใช่ แล้วปวดหัวไหมปวดหัวไหม
สนุกดีแล้วกันครับสนุกดี
อ๋อ
ชงเก่งมากเลยนะฮะจีน่าน้ำหวาน
นี่ ถึง
น้ำหวานน้ำหวาน
เผาซีเผาใคร
นี่
ไม่มี เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะในการที่จะเผาอะไรสักอย่างหนึ่ง
มองตาปิบ
มันเผามันยากจริงๆค่ะ
จริงไม่กองเรา
ไม่หรอกแต่ว่าเขาสองคนแบบว่าน่ารักด้วยไงไม่รู้จะเผาอะไรอ่ะไอเราก็
ๆมันนานแล้วด้วย
ไม่เผาดีกว่า
เผาเดี๋ยวจะเผาจีน่าแล้ว
คนดีนะ
เริ่มแบบเป็นคนไม่จริงใจแล้วบอกว่าเราสองคนน่ารัก
น่ารักเอาไม่น่ารักหรอ
น่ารักก็ได้จ้า
น่ารัก
เรื่องเผามันมีประมาณนี้แหละครับเพราะว่ากองเราค่อนข้างซีเรียสกับเวลา
แล้ววันพรุ่งนี้จะเป็น EP 1แล้ว
ว้าว
เอ อ อยาก ให้แฟนๆเขาติดตามตรงไหนที่เป็น EP 1มากที่สุด
โอ้
ห้ามพลาด ห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ ในตัวอย่างแต่ว่าสำหรับ EP 1ถ้าโดยจากเรื่องแล้วเนี่ย
ใช่
ติดตามตรงไหนดีครับคุณผู้กำกับอยากมีจุดไหนที่รู้สึกว่า
ต้องจริงๆต้องห้ามพลาดทุก EP ครับเพราะว่า
อ่า
ซีรีส์เราชาคือ
น่าติดตามทั้งหมดเลย
มันเป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งของซีรีส์ Boy Love ที่ผมรู้สึกว่า
ครับผม
Boy Love พอมาเป็นจังหวะแบบนี้บ้างมันก็แตกต่าง ขึ้นมาบ้างเลยเป็นจังหวะภาพยนตร์บ้างเลย
ครับผม
หลายจังหวะมากเลยนะครับ
แต่ว่าถ้าซีนที่อยากให้ดูมากที่สุดก็อาจจะเป็นซีนที่สองคนกลับมาเจอกันเป็นครั้งแรกแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านกับ background story ของตัวละครมากพอสมควรนะครับผมเพราะว่า ทั้งสองตัวละครเนี่ยมันก็มีปมของมันนะครับผมแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแอบเศร้าแอบสุข อะไรไม่รู้นะครับผมขึ้นอยู่กับคนตีความก็
อะไรไม่รู้
พี่เกียมทิชชู่ไว้เลยไหม EP 1
EP 1ก็ จะไว้แผ่นเดียวแล้วกันนะครับผมแต่ว่า EP 3 4
มันจะไต่ระดับไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ไต่ระดับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อาจจะ พกสักซองหนึ่งก็ได้นะครับ
ซองนึงนี่คือทิชชู่เหรอครับหรือว่า
ม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่ง
ม้วนเอ้ย
ม้วนม้วนไหม
ทิชชู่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 
อ๋อ
แล้วสุดท้ายแล้วให้น้องๆฝาก อวยพร Merry Christmas กับ Happy New Year ด้วยละกัน
อ๋อได้ ครับ
We wish you a Merry Christmas We wish you
เราจะพูดพร้อมกันไหม
เอาจีน่าเร็วคริสต์มาสก่อนหมุนมาผิดด้านอุ้ยผิดด้านมาตลอดเวลาเลย
<laughs>
สื่ออะไรให้นะขอโทษ
รู้ยัง เนี่ยมีเรื่องให้เผาละ
โดนแน่
เริ่มก่อนเริ่มเลย
โอเคค่ะก
อ่ะ อวยพรคริสต์มาส
็ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ พี่ๆ
คริสต์มาสก่อน
คริสต์มาสก่อน
นี่โกไง ไอ้สาวโกไง
อย่าเพิ่งไปปีใหม่แป๊บนึง
โอเคคริสต์มาสนี้นะคะ ก็ขอให้ พี่ๆทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เฮงๆร่ำรวย ขอให้แบบมีซานต้ามาให้ของขวัญ
ว้าว
จบแล้ว
จบแล้ว
ก็สำหรับคริสต์มาสนี้นะครับแม้ว่าจะไม่หนาวแต่ว่าก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับเพราะว่าประเทศไทยร้อนมาก ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีแต่ว่า เราของขวัญอยู่นะครับ
รอของขวัญอยู่นะคะ
แล้วปีใหม่
เราต้องพูดถึงปีใหม่ด้วยใช่ไหมอยากให้ปีใหม่ด้วยหรือเปล่าหรือว่าแค่คริสต์มาส
อันนี้เอาปีใหม่เลยไหมคะ
แล้วแต่
ปีใหม่ก็สำหรับใครที่เดินทางออกไปต่างผิดได้อีกแล้ว สำหรับใครนะครับที่เดินทางออกนอกต่างจังหวัดเนาะหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้เรามาระวังตัวเองดีๆครับแล้วก็ที่สำคัญคือเมาไม่ขับนะครับนี่
เย่ ครับผมก็สำหรับโอมกฤตนะครับอยากจะขอ Merry Christmas ทุกคนเลยนะครับผมอยากจะขอให้เป็นคริสต์มาสที่มีความสุขมากๆเลยนะครับผมได้รับของขวัญได้รับ ความรักจากทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีปีใหม่กับทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมเวลากลับบ้านเดินทางต่างจังหวัดก็ขอให้ขับรถ
เรามาระวัง
ด้วย ความระมัดระวังนะครับผมมีสติปลอดภัยอยู่เสมอนะครับผมแล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอให้อากาศหนาวขึ้นนิดนึง
เออ
ครับผม
ขอใคร
ขอซานตาคลอสก็ได้ พี่บอลมีอะไรจะพูดไหมครับ
มีอะไรจะฝากไหมคะพี่บอล
ก็ เอาทั้งคริสต์มาสและปีใหม่ก็ฝาก Night Dream ครับเป็นเราทำเป็นของขวัญแล้ว
อ๋อไหน
เราทำเป็นของขวัญให้ทุกคนแล้วถ้า ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากเก่ง
Night Dream The Series แล้วก็
ใช่
ฝากน้องๆด้วยครับ จริงๆอยากให้เอาใจช่วยเขา
สำหรับใครที่ ไม่ได้ไปไหนก็เปิดซีรีส์ Night Dream ดูกันนะครับ
หรือถ้าไปก็เปิดไปดูไป
เราไม่มีอะไรให้เรามีของขวัญเป็นซีรีส์เรื่องนี้ให้
ใช่ ใช่ครับทางช่อง
ครับผม
Youku International นะครับช่องทางเดียวเท่านั้นนะฮะ
แอปพลิเคชันอะไรนะ
Youku International
ยูคู่
เวลา
เวลาพูดให้หน่อย
กี่โมงกี่โมง
เวลา 2 ทุ่มตรงทุกวันเสาร์เลยนะครับผมเริ่มต้นตอนแรกวันที่ 16 ธันวาคมนี้ครับผมขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณครับ
คุณครับ